ทันทีเลยนะคะกับหมวกนะคะ Ralliart สุดเทพเลยค่ะหนึ่งใบ และนอกจากนั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถภายในงานนี้ค่ะนะคะจะได้รับเป็นบัตรเติมน้ำมันด้วยนะคะมูลค่าถึง สองพัน บาทค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เมื่อลูกค้านะคะจองรถค่ะภายในงานนี้ค่ะ เรามีของที่ระลึกนะคะเป็น gym bag Ralliart มอบให้หนึ่งใบไปเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะได้รับความคุ้มค่าค่ะหลากหลายต่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกกิจกรรมดีๆแบบนี้ และนะคะทางด้านของแคมเปญให้กับลูกค้าตลอดทั้ง สิบเอ็ด วันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะคะฟรีดาวน์ด้วย หรือจะเป็นการดาวน์ขั้นต่ำค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้ หรือนอกจากนั้นแล้วค่ะนะคะสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าเก่าค่ะนะคะครอบครัวของมิตซูของเราเนี่ยยังจะได้สิทธิพิเศษด้วย หรือนะคะก็จะเป็นแคมเปญให้กับนะคะสิทธิพิเศษกับนะคะลูกค้าค่ะที่เป็นข้าราชการนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นข้าราชการนะคะก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ ดอกเบี้ยภายในงานนี้เราก็จะมีแต่ละแคมเปญแต่ละรุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจค่ะนะคะเรียนเชิญได้เลย วันนี้เนี่ยนะคะใครอยากออกรถนะคะ มีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นก็สามารถออกรถได้ หรือวันนี้นะคะอยากจะทดลองการขับขี่นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะกับที่ปรึกษาการขายนะคะทั้งสอง dealer ของเรานั่นเองค่ะเริ่มต้นนะคะจากทางซ้ายมือของดิฉันเลยค่ะ สีขาวนะคะคันเล็กน้องเล็กของเราค่ะ นั่นก็คือ Mitsubishi Attrage ค่ะ เป็นรถขนาดเล็กที่มีความกระทัดรัดแต่ว่าคล่องตัวค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แล้วก็โดดเด่นด้วยดีไซน์นะคะ ความสปอร์ต แล้วก็การประหยัดน้ำมัน ท่องเที่ยวได้ไกลค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาสามารถประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรอีกด้วยนะคะ และก็นะคะยังมีนะคะห้องโดยสารที่ขนาดใหญ่ มีจอนะคะเอาไว้เชื่อมต่อกับบลูทูธก็ได้ หรือจะเป็นการรองรับค่ะ Apple CarPlay ดูหนังฟังเพลงนะคะ ตลอดเส้นทางบอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ และก็จะมีพื้นที่ค่ะนะคะทางด้านท้ายรถนั่นเองค่ะนะคะที่สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ ก็คือสีขาวคันนู้นละค่ะ ราคานะคะก็น่ารักมากด้วยค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่หลักแสน โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาค่ะนะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะเริ่มต้นค่ะนะคะ หรือว่าอยากจะมีรถเป็นของตัวเองสักหนึ่งคันค่ะนะซึ่งคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับราคานะคะ ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ และก็จะมีพรบประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ของแถมอื่นๆมอบให้อีกด้วยค่ะ ส่วนคันที่สองค่ะ คันต่อมาเลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ซ้ายมือของดิฉันค่ะ ซึ่งคันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะนะคะสำหรับนะคะ All New Mitsubishi Triton ค่ะนะคะ ซึ่งนะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ Hyper Power นั่นเองค่ะนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ขุมพลังที่แน่นใหญ่แล้วก็การขับเคลื่อน เห็นดีไซน์แล้วนี่เลยค่ะ รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยหน้าตาก็คือหล่อแล้วก็บึกบึนนั่นเองค่ะ แล้วก็สีแบบพิเศษด้วย นะคะสำหรับความโฉบเฉี่ยวของเขาค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระจังหน้านะคะหรือจะเป็นทางด้านของไฟคู่หน้านะคะแบบสปอร์ต ที่สามารถนะคะส่องช่วงในเวลากลางวันได้นะหรือจะเป็นค่ะชุดแต่งแบบสปอร์ตรอบคันนะคะพร้อมกับเสริมความหล่อค่ะนะคะด้วยล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตที่ขนาดใหญ่มากขับเคลื่อนได้ทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงห้วยโดยเฉพาะใครที่บอกเป็นสายลุยค่ะนะคะก็คือขับมันแล้วก็คล่องตัวอย่างแน่นอนค่ะส่วนในห้องโดยสารค่ะนะคะคันนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับนะคะระบบการทำงานแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารขนาดใหญ่ค่ะที่ถูกออกแบบมานะคะเป็นสี two-tone ค่ะนะคะก็คือเบาะสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองค่ะพร้อม นะคะโอ้แล้วก็มีระบบกระจายความเย็นเนี่ยแบ่งแยกซ้ายขวาอิสระบริเวณตรงกลางด้านหลังนะคะเพื่อที่จะให้ห้องโดยสารเนี่ยนะคะเย็นทั่วทั้งห้องนั่นเองค่ะชมภายในกันแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมนะคะภายนอก ของเขาเนี่ยนะคะออกแบบมาเอาไว้รองรับการบรรทุกของหนักก็ได้นะคะหรือจะเป็นในส่วนของช่วงล่างค่ะกับระบบโช้คนะคะที่สามารถจะนะคะทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยนะคะ smooth แล้วก็มีสมรรถนะมากยิ่งขึ้นค่ะและก็ยังมีระบบเบรกค่ะนะคะที่มามาค่ะนะคะคันที่สามค่ะนะคะสีดำนะคะหล่อคันนี้กันบ้างค่ะเป็นรถครอบครัวค่ะนะคะเจ็ดที่นั่งค่ะนะคะกว้างถึงสามตอนนั่นก็คือค่ะ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นั่นเองค่ะคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าหล่อสปอร์ตดูดีค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้านหน้าค่ะกระจังหน้านะคะสีดำแบบโครเมียมค่ะไฟหน้าดีไซน์แบบสปอร์ตพร้อมกับนะคะไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ด้วยเลยนะคะที่จะทำให้ความหรูหราความมีมิติค่ะไปที่ไหนเนี่ยจะโดดเด่นทุกเส้นทางอย่างแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็จะมีทางด้านของนะคะกระจกมองข้างค่ะนะคะเป็นสีเงินค่ะที่ตัดกับตัวรถและเป็นห้องโดยสารเนี่ยนะคะก็จะมี ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นนะคะบริเวณที่จับมือเปิดประตูค่ะนะคะหรือจะเป็นโซนแผงคอนโซลตั้งแต่ระบบเกียร์นะคะพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless และก็จะมีจอแสดงข้อมูลเพื่อเอาไว้เชื่อมต่อนะคะกับบลูทูธก็ได้ดูหนังฟังเพลงได้ครบครันเลยนะคะพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำค่ะนะคะหรือจะเป็นระบบเกียร์แบบใหม่ค่ะนะคะที่สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะนะคะหรือจะเป็นระบบ Cruise Control ต่างๆตัวนี้ค่ะจะช่วยควบคุมนะคะเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะด้านหน้าจอตรงนี้ก็เป็นมิติแบบใหม่ด้วยนะคะมองเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนและรถคันใหญ่แบบนี้ค่ะนะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์ค่ะพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะให้กับนะคะผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าด้านข้างด้านหลังค่ะนะคะกับการถอยจอดนะคะผ่านกล้องมองหลังนั่นเองค่ะส่วนด้านบนนี้เลยค่ะก็จะมีช่องเก็บนะคะแว่นตาได้อีกด้วยนี่นะคะก็จะมีทุกส่วนทุกมุมเลยแต่นอกจากนั้นแล้วค่ะนะคะด้านแถวที่สองและแถวที่สามค่ะนะคะเรายังมี แถวที่สองและแถวที่สามค่ะนี่นะคะก จะมีจอขนาดใหญ่เอาไว้ให้เด็กๆดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนตลอดการเดินทางได้ และก็ระบบกระจายความเย็นค่ะนะคะ อยู่ทุกตำแหน่งเลยตั้งแต่โซนที่ หนึ่ง จนถึงโซนที่ สาม ค่ะ ส่วนเบาะตัวนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นเบาะพรีเมียมแบบพิเศษเลยค่ะ ปรับเอนได้หลากหลายระดับค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการใช้งานของเบาะตัวนี้ค่ะ คุณสามารถพับเบาะลงได้นะคะ เพื่อจะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใครที่บอกว่าไปช้อปปิ้งซื้อของมาแล้วต้องการขนของแบบเยอะๆเบาะแถวที่สองพับลงได้ง่ายมากนะคะ เพียงแค่ดึงปุ๊บแล้วก็พับลงแค่นั้นเองค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะคะก็สามารถขับได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย ส่วนด้านท้ายค่ะนะคะ ประตูนะคะ ดูเลยนะคะนี่เป็นไงคะโดยเฉพาะการช้อปปิ้งการซื้อของโอ้โหนี่เลยก็จะมีที่เก็บสัมภาระด้านล่าง หรือแม้แต่ทางด้านช่องนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นช่องเอาไว้สำหรับนะคะเอ่อเก็บเครื่องมือนะคะ หรือว่าซ่อนเงินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะคะ ก็จะมีเครื่องมือแล้วก็มีไฟนะคะให้โซนด้านหลังด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะพื้นที่ห้องโดยสารขนาดใหญ่นะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport เลยค่ะนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของดิฉันค่ะ ดูแบบโอ๊ยหน้าตาทำไมหน้าตาคล้ายๆกันเลยสองคันนี้แตกต่างกันยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของซ้ายมือของดิฉันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะนะคะเป็น Mitsubishi นะคะ Xpander จี ที นั่นเองค่ะนะคะเป็นรถสไตล์แบบกึ่งครอบครัวค่ะ โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ กระจังหน้ากันชนหน้า ไฟตัดหมอกค่ะ พร้อมกับล้อแม็กยังเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ค่ะนะคะ พร้อมกับการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าค่ะนะคะ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีค่ะ คันนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งชุดแต่งค่ะนะคะ สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลังค่ะ หรือจะเป็นโลโก้นะคะด้านหน้าค่ะ พร้อมกับนะคะจะมีนะคะระบบต่างๆมากมายเลยที่อยู่ภายในห้องโดยสารคันนี้ค่ะ คันนี้เนี่ยก็กว้างและก็ยาวด้วยค่ะ เพราะว่าเขากว้างถึง สาม แถวนั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งค่ะ คันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเอ่อนักธุรกิจนะคะ หรือว่าใครที่ว่าอยากจะได้รถที่แบบว่าคือมีฟังก์ชันมีออปชันครบแนะนำเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้ขับเคลื่อนได้เร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วย ด้านในก็หรูหราครบเลยค่ะ มีทั้งจอนะคะ แล้วก็มี โหมดการทำงานหรือว่าสวิตช์ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ง่ายมาก เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้ค่ะ หรือจะเป็นแท่นชาร์จ wireless ก็มีนะคะ ช่องเก็บของนะคะ แล้วก็เบาะแบบพรีเมียมนะคะ เป็นเบาะหนังแบบพิเศษค่ะนะคะ ปรับได้หลายทิศทางพร้อมกับช่องเก็บของบริเวณที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนแถวที่สองค่ะ ห้องโดยสารมันกว้างมากนะคะ หรือแค่อยากจะนะคะให้เบาะมาก็คือแค่ยกแค่นี้เองง่าย ๆเลยค่ะนะคะ หรือว่าใครที่เราต้องการพับเบาะลงนะคะ ก็จะมีตัวที่ดึงเนี่ยแล้วก็พับลงแค่นี้ง่าย ๆ เลยค่ะ แถวที่สองแถวที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ และด้านบนนี้เลย เครื่องปรับอากาศคือเยอะมาก รถยาวและใหญ่ขนาดนี้แน่นอนแหละว่าจะต้องมีเครื่องปรับอากาศค่ะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ที่จะทำให้ห้องโดย สารเนี่ยมีความเย็นทั่วทั้งห้องโดยสารนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่านะคะตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่มากเลยนะคะส่วนประตูด้านท้ายค่ะ ค่ะ เครื่องยนต์เหมือนกันเลยค่ะ พันห้าร้อย ซีซี แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นพิเศษก็คือมาในสไตล์แบบสี two-tone นั่นเองค่ะ สีนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษเลยนะคะ ก็คือสีเขียวหลังคาสีดำค่ะนะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งค่ะราวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีค่ะนะคะ สัญลักษณ์ของ Xpander Cross นะคะอยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้านั่นเองค่ะนะคะ ก็คือมีมิติแล้วก็โดดเด่นด้วยโลโก้แล้วก็ชุดแต่งค่ะ แต่นอกนั้นค่ะยังไม่หมดค่ะนะคะเขายังโดดเด่นแล้วก็แตกต่างก็คือมีระบบ Active Yaw Control นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาจะช่วยนะคะ control แล้วก็ควบคุมการขับเคลื่อนค่ะ ให้การเข้าโค้งเนี่ยนะคะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือนะคะใครถือว่าชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวเข้าโค้งต่างๆ ตัวนี้ขับเคลื่อนได้ง่ายแน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยภายในห้องโดยสารเขาก็ตกแต่งเป็นสไตล์ ด้วยนะคะพวงมาลัยดีไซน์แบบสปอร์ตค่ะ พร้อมกับนะคะสวิตช์ควบคุมการทำงานค่ะนะคะก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ นะคะซึ่งภายในรถคันนี้เนี่ยเขาจะมีระบบกรองชั้นพิเศษเลยนะคะเพื่อปกป้องนะคะผู้ใช้รถและก็ผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือเป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนค่ะนะคะ เวลาที่จอดรถนานๆตอนนี้ขึ้นรถปุ๊บค่ะนะคะตัวนี้ภายในห้องโดยสารก็คือเย็นทันทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นความพิเศษและก็ความโดดเด่นและก็ความแตกต่างค่ะกับ Mitsubishi Xpander นะคะ Cross นั่นเองค่ะ ส่วนราคาค่ะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะนะคะ แล้วก็นะคะให้เงื่อนไขพิเศษเลยกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือยนตกรรมจากทางค่ายของ มิตซูบิชินะคะ โดย มิตซูบิชิมอเตอร์ค่ะ ร่วมกับนะคะมิตซูเจียงอุดรธานีค่ะนะคะ และมิตซูอุดรค่ะ จัดแคมเปญใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ดีๆแบบนี้ให้ชาวอุดรธานี เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามได้เลย หรือแค่แวะมาชมค่ะ รถสวยๆที่บูธของเราค่ะ แค่ลงทะเบียนก็จะได้รับนะคะ เป็นหมวก Ralliart นะคะ ฟรีไปเลยค่ะหนึ่งใบเลย ต้องบอกว่าใกล้จะหมดแล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้หมวกสุดเท่แบบนี้นะคะ แค่สแกน คิว อาร์ code นะคะ กับพี่ๆทีมขายของเราแค่นี้ก็จะได้รับหมวกหนึ่งใบ หรือว่านะคะจองรถภายในงานนี้ค่ะนะคะ ยังมีนะคะ gym bag นะคะ Ralliart มอบให้อีกหนึ่งใบค่ะ แต่ยังไม่หมดมีบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยกับลูกค้านะคะที่ออกรถภายในงานตลอดทั้ง สิบเอ็ด วันนี้ค่ะ โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยกันค่ะนะคะสำหรับยนตกรรมดีๆนะคะ จากทางมิตซูบิชิมอเตอร์ค่ะนะคะ ร่วมกับมิตซูเชียงอุดรและมิตซูอุดรธานีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เจอกันได้นะคะ ภายในบูธนั่นเองค่ะ ส่วนรอบนี้ขออนุญาตนะคะฝากแคมเปญไว้แค่นี้ก่อนละกันค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ รอบนี้เนี่ยขออนุญาตส่งต่อให้กับบูธถัดไปเลยค่ะ